เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าในการทำอาหารครั้งนี้นะฮะมันจะสำเร็จด้วยไหมนี่โบ๊ทมาช่วยแล้ว ทำอะไรอ่ะ นะ
นั่นน่ะกูก็ยังไม่รู้นะกู เหี้ยไกลไป
นี่เนื้อหมูของเรานะเพิ่งมัดเมื่อกี้เตรียมพร้อมหมดแล้วนะฮะมาเรามาดูกันดีกว่า
ไอ้เหี้ยก็ตัดต้นไม้ไง เนี่ย เนี่ยมันมันแบบมันเกะกะ
แล้วมึงดูหมูกูด้วย ไอ้โบ๊ทพร้อมยัง
ใกล้สุดใกล้ด้วย
พร้อมแล้วเอาเลยป่ะ
โอเคมา
บอกน้องก่อนนะคือพ่นไปทางนู้น
เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอล
ไอ้เหี้ย
ไอ้มึงมั่นใจปะเนี่ย
กำลังร้อน
ฮะอ๋อไฟยังไม่ โอ้ย
ร้อนเนี่ยเนี่ยโดนกูเต็มเต็มเลยนะ
ไม่โดน
ไม่ไม่โดนเลยนะ
ไม่โดน
ไม่โดนหมูเลยนะเหี้ย
ไม่โดน
เหี้ยแม่ ไม่โดนหมูเลยนะ
แบบนี้ง่ายกว่าไหมพี่
เออเอออย่างงี้ง่ายกว่า
เออเหี้ย
ยังได้กินแล้วเนี่ย